นี่คือเรื่องจริงไม่ใช่ฝัน เปิดคำพูดชัดๆ คำนี้ขอคิมเบอร์ลี่แต่งงาน เรียกได้ว่าเปิดโมเมนต์คำพูดชัดๆ จากปากหมากปริญ คุกเข่าเซอร์ไพรส์ขอคิมเบอร์ลี่แต่งงาน แต่ละประโยคหวานจับใจจริงๆ เป็นภาพที่เพื่อนๆคนสนิท รวมถึงแฟนคลับ ต่างร่วมแสดงความยินดีกันยกใหญ่ หลังพระเอกสุดหล่อหมากปริญ ได้ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแฟนสาว คิมเบอร์ลี่แต่งงานท่ามกลางความโรแมนติกของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เป็นความรัก เก้า ปี และกำลังเดินทางขึ้นสู่ปีที่ สิบ อย่างงดงามและมั่นคงมากๆ ล่าสุดในรายการ Full Book หมาก ช่อง YouTube ของหมากปริญ ได้นำภาพทริปหวานและโมเมนต์ที่ทั้งสองคนบอกว่าเป็นวันที่เรามีความสุขที่สุด และจะจดจำไปตลอดชีวิต นั่นคือนาทีขอแต่งงาน และคนถูกขอเซอร์ไพรส์ร้องไห้หนักมาก โดยในคลิปได้เผยภาพและประโยคคำพูดของหมากแบบชัดๆ หมาก บะบีไม่มีเวลาไหนจะเหมาะเท่านี้อีกละ คิมเบอร์ลี่ อันนี้คืออะไรอะ หมาก บีนี่คือเรื่องจริง คิมเบอร์ลี่จริงปะเนี่ย เขาไม่ได้ฝันใช่ไหม ต้องบอกเป็นโมเมนต์และคำพูดที่หลายคนได้ยินแบบเต็มๆ แล้วยิ้มแก้มแตกไปด้วยเลย พร้อมๆกับบอกอยากเห็นงานแต่งเร็วๆแล้วเลยจ้า ดูแบบเต็มๆรายการฟูบุ๊กหมาก